ข่าวในพระราชสำนักพระราชวังวันที่ 7 มิถุนายน 2564 วันนี้เวลา 18.00 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต และพระราชทานพระบรมราโชวาทให้เอกอัครราชทูตต่างประเทศประจำประเทศไทย เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบบังคมทูลลาในโอกาสที่จะพ้นจากตำแหน่ง จากนั้นทรงโปรดเกล้าให้นายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังและคณะเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายชุดเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกในโอกาสพระราชพิธีราชาภิเษกสมรส 1 พฤษภาคม 2562 และชุดเหรียญเฉลิมพระเกียรติพระราชพิธีสถาปนาสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ พระบรมราชินี 4 พฤษภาคม 2562 เพื่อทรงใช้สอยตามพระราชอัธยาศัย จากนั้นทรงโปรดเกล้าให้นายอนุทิน ชาญวีรกุล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข นำนายแพทย์เกียรติภูมิ วงศ์รจิต ปลัดกระทรวงสาธารณสุข และคณะเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท เพื่อรับพระราชทานรถเก็บตัวอย่างชีวนิรภัย พร้อมระบบสารสนเทศจำนวน 16 คัน และรถต่อพ่วงชีวนิรภัยจำนวน 6 คัน ซึ่งมีคณะบุคคลน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ 3 มิถุนายน 2564 ที่ผ่านมานะคะ ก็เป็นพระมหากรุณาล้นพ้นเป็นอย่างยิ่งนะคะ ก็ขอพระองค์ทรงพระเจริญนะคะ